สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะพาทำมีสมาชิกขอมานะคะ ผัดวุ้นเส้นค่ะแม่เนียมก็เลยจะทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่2ฟองค่ะ มาทำกันเลย เราตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ ตั้งกระทะร้อนแล้ว วันนี้ใช้เส้นสดนะคะ เส้นสดค่ะ ถ้าใครใช้เส้นแห้งต้องแช่ให้เส้นนิ่มก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ผู้อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ 3ช้อนโต๊ะค่ะ ตั้งกระทะไว้แล้ว กระทะร้อนนำ้มันลงแล้วก็กระเทียมลง ให้กระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ เราทำจานเดียวค่ะ เส้นนี้ประมาณขีดหนึ่ง แล้วแต่นะคะ จะทำจานใหญ่จานเล็ก วันนี้ใส่ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวแล้วก็พริกแดง ไข่2ฟอง ต้นหอมหั่นท่อนนะคะ มีแค่นี้ค่ะ กระเทียมหอมแล้วตีไข่ลงค่ะ ใช้ไข่2ฟองค่ะ เกลี่ยไข่ให้กระจายค่ะ เครื่องปรุงเนี่ยเราจะใช้ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใช้ซีอิ๊วน้ำหวานแล้วก็ซอสฝาเขียวแล้วก็นำ้มันหอยแล้วก็น้ำตาลนะคะ เครื่องปรุงสำหรับผัดวุ้นเส้นโอเค พอไข่อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ผัดไข่ไปด้านข้าง เอาเส้นเราลงค่ะ เอาเส้นเราลง ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนนะคะซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ตรงเส้นค่ะ ใส่ตรงเส้น ถ้าต้องการให้มันดำมากๆ ใช้ซีอิ๊วดำช่วยนะคะ อันนี้เอาสีสันพอสวยงาม ทีนี้ ให้เห็นชัดๆนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปตรงเส้นก่อน แล้วก็นำ้มันหอยค่ะ นำ้มันหอย1ช้อนโต๊ะนี้นะคะ ใส่ตรงเส้นนะคะ ใส่ตรงเส้นค่ะ แล้วก็คลุกค่ะ ตลบไข่ลงมาหาเส้น นี่นะคะ เส้นก็จะออกเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลเพื่อความสวยงาม ทีนี้เราก็เอาผักกาดขาวนะคะ เราจะใช้กะหล่ำหรืออะไรก็ได้ แต่แม่เนียมใช้ผักกาดขาวทำให้ดูนะคะ แล้วก็พริกแดงค่ะ ลงไปค่ะ ต้นหอมใส่ทีหลังนะคะ ต้นหอมใส่ทีหลัง คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ผักกาดขาวค่ะ ถ้าต้องการแห้งๆ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ถ้าต้องการขลุกขลิก ก็ใส่น้ำไปสองช็อต ถ้าต้องการแห้งก็ไม่ต้องเติมน้ำค่ะ เนี่ย ทีนี้ก็ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ต้นหอมลงค่ะ ต้นหอมลง ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มากนะคะ ต้นหอมไม่ว่ากัน นี่ค่ะ ง่ายๆ เลย ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ เด็กก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดี ถ้าเด็กกินเอาพริกออกนะคะ ลูกโดดเนี่ยค่อนข้างเผ็ด ใครชอบพริกไทยก็พริกไทยเหยาะนะคะ แม่เนียมนี่ชอบกระเทียมเจียว ก็จะเติมกระเทียมเจียวเข้าไปหน่อย นี่นะคะ สไตล์แม่เนียมค่ะ ง่ายๆ สไตล์แม่เนียมค่ะ โอเค ง่ายๆ ค่ะ จบแล้วค่ะ จบแล้ว ปิดไฟ ตักเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมค่ะ เป็นไงคะ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์แม่เนียมค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ